เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุดินค่ะ มังกรพฤษภกันย์ ที่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ มกราคม สองห้าหกแปด นี้นะคะ การทำนายก็จะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เริ่มกันเลยที่ part ของคนโสด ตั้งยังไงดี อ่ะ part คนโสด ธาตุดิน โอเค เพจถ้วย King เหรียญ Strength Magician แปดไม้ อืม โอเค คุณจะสนใจเรื่องการงาน และความมั่นคงเป็นหลักๆ มากกว่าเรื่องราวความรัก คุณรู้สึกว่าคุณเข้มแข็ง คุณพยายามที่จะไม่สนใจในเรื่องราวความรัก เพราะคุณอาจจะมีปมอะไรบางอย่างมาก่อน แล้วคุณรู้สึกว่า คุณอยากจะมุ่งไปที่เป้าหมายของคุณ เป้าหมายที่ไม่ใช่บุคคล แต่เป็นเป้าหมายในอนาคตของคุณ เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ว่าคุณอยากจะทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ในปีนี้หรือปีต่อไปหรือในชีวิตของคุณ จะโฟกัสในเรื่องของการเงิน การงานแล้วอาจจะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะ หมกหมกมุ่นอยู่กับงานค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าคุณจะเจอคนใหม่ๆ คุณจะเจอกับงานของคุณเนี่ยแหละ แต่ก็ไม่เด่น เพราะเหมือนกับคุณก็ไม่ได้สนใจมาก คุณจะสนใจในการพัฒนาตัวเอง คุณจะสนใจกับอะไรที่คุณรู้สึกว่า ถ้าคนที่เข้ามา ก็ต้องเก่ง ก็ต้องแข็งกว่าคุณ อืม แต่ถ้าแบบ ง้องงแง้งแง้งอะไรอ่ะ คุณไม่เอาแน่นอนนะคะ เผื่อใครมีคนในใจ เพราะว่าคนใหม่เนี่ย คุณไม่เอาแน่ๆก็ไม่เปิดละกัน คนในใจนะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง อืม ซ้อนช่ำ ซ้อนแบบซ้อนสี่ซ้อนห้าเลยนะ มอเตอร์ไซค์ก็คือยางแตกล้อหลุดแล้วเรียบร้อยนะคะ อืม คุยให้ได้คุยเถอะ ให้ได้คุยกับ third party เป็น with benefit มาครบทุกอย่าง situationship ใดๆ มีมาหมดนะคะ ทุกเหตุการณ์ คนที่คุยกับเขา เขาก็หน่อย ก็คนคุยของเขากับคนที่เขามีอยู่ คนคนนั้นก็มีซ้อนอีกที แล้วเขาก็มีซ้อนเป็นซ้อนแบบ ซ้อน ซ้อนนี่ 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 ซ้อนไปแบบ เป็นลูกโซ่เป็นใดๆนะคะ อืม แต่ก็บ่ยั่น ก็บ่ยั่น มีปัญหาอะไรเข้ามา เรื่องจะเอ้ย จะโป๊ะจะอะไร เขาก็สามารถที่จะ ทิ้งตัวหนีได้ตลอดเวลา หมายถึง เอ่อ สับรางหรือแก้ แก้สถานการณ์ล่วงหน้าได้ค่อนข้างเก่ง แล้วก็มีไหวพริบ ในการจัดการกับความสัมพันธ์ที่หลากหลายที่มีอยู่ในปัจจุบัน คือถ้าคุณวนกับเขาไปก็คงจะปวดหัว ฉะนั้นคุณเดินในเส้นทางของคุณค่อนข้างที่จะแฮปปี้ดีแล้ว นะคะ อืม ขอสามใบให้กับสถานการณ์คนโสด อืม กลัวจังเลยอะ กลัวว่าคนคนนั้นจะมีการจะมาคอมโพรไมซ์บางอย่างกับคุณ หรืออาจจะมีข้อความ Happy New Year ให้กับคุณจากคนเก่าคนนี้ หรือคนคนนี้ คนเก่า มองว่าคนเก่านั่นแหละ นะคะ คนในอดีตจะเป็นคนรักเก่า เป็นคนคุยเก่า หรือคนที่เคยผ่านเข้ามาเก่าๆในชีวิตแล้วก็ไป แต่มันจะมาพร้อมกับ ความ หลากหลายทาง ทางคนคุยที่มีอยู่ที่หลายคนนะคะ อืม อาจจะเข้ามาฝั่งเพื่อนของคุณ หรือ หรือเป็นคนที่ เคยอยู่ในกลุ่ม เพื่อนๆกันมาก่อน หรือเพื่อนของคุณก็รู้จักคนคนนี้ หรือเป็นเพื่อนกับคนคนนี้ ก็เลย มีเรื่องราวที่อาจจะได้มีการเจอกันด้วยซ้ำ ใน หนึ่งถึงสิบ นี้ หรือในงานปาร์ตี้ ในงานแบบ งานปีมงปีใหม่ใดๆนะคะ เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับกลุ่มเพื่อนของคุณด้วย โอเค ทีนี้เรามาดูความคิด และความรู้สึกของเขานะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณล่ะ แปดเหรียญ อืม เขาก็รู้นะว่าคุณก็พยายามใช้ชีวิตไปได้ดีอะ เขาอยากทักมา เขาอยากพูดคุย แต่ถามว่ารู้สึกรักอินไหม ไม่มี เขารู้ว่าเขาทำอะไรลงไปบ้างจากเรื่องราวที่ผ่านมา บางครั้งก็มีนึกถึงคุณ แล้วก็คิดว่า เออ เราก็ คุณจะเป็นยังไงบ้าง คุณจะคิดถึงเขาไหม คุณจะคิดยังไงเกี่ยวกับเขาไหม เขาจะมีความนาร์ซิสต์ในตัวเองสูงมากๆ แล้วก็มีความแก๊สไลท์ใส่คุณบางอย่างมาก่อนหน้านั้น อืม ส่วนตัวคุณล่ะคะ ยังไงกับเขาล่ะ ความคิดความรู้สึก โอ้ คุณไม่อยากอะไร อะไร อะไรใดๆกับเขาแล้วอะ คือคุยได้ไหม คุยได้ คือคุณเป็นคนที่มีมารยาทดี คุณเป็นคนที่มีมารยาทดี เป็นคนที่มีไมตรีจิต คือถ้าคุยฉันก็สามารถที่จะพูดคุยได้ แต่ไม่อยากจะคิดอะไร คุณไม่อยากกลับไปเสียใจ คุณไม่อยากกลับไปแบกรับอะไรบางอย่างเหล่านั้นอีก คนคนนี้อาจจะเคยทิ้งภาระสักอย่างให้กับคุณ จะเป็นหนี้สินการเงิน สัตว์เลี้ยง ของ หรืออะไรบางอย่าง หรือความแม้แต่ความรู้สึกแย่ๆต่างๆที่คุณแบก คุณก็อาจจะเคยแบกความรู้สึกเหล่านี้มาในช่วงเวลาใหญ่ๆ แล้วคุณก็เหมือนปล่อยไปได้ ปล่อยไปได้อะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรใดๆต่างๆ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากมาแบกรับอะไรเกี่ยวกับคนคนนี้อีก คือคุณรู้ตัวคุณตาสว่างแล้วคนคนนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไร อืม แต่คุณก็ไม่ได้แบบ เป็นคนที่ไม่ดีขนาดแบบ เอ้ย ไม่คุยหรอกเกลียดหรืออะไรเงี้ย ไม่ใช่ แต่แค่ไม่อยากยุ่งถ้าเป็นไปได้ คือคุณก็ไม่อยากที่จะเป็นฝ่ายพูดคุยก่อน แต่ถ้าเขาพูดคุยมาคุณอาจจะโอเค ตามมารยาทอะไรเงี้ย อืม ไปต่อค่ะ บทสรุปไพ่แนะนำนะคะ บทสรุปให้แนะนำ คุณไม่สนใจความรัก ความอะไร ไม่สนใจนะคะ เมินเฉย คุณมีเป้าหมายของคุณ คุณไม่อยาก disappointment คุณไม่อยากเสียใจอีก แล้วก็ในเรื่องของคนเมื่อกี้ที่เปิดขึ้น ว่าถ้าเขากลับมาคุณก็ไม่ได้อยากที่จะวนกลับไปเสียใจอีก คุณเลือกที่จะ break through คุณเลือกที่จะแบบ ช่างมันนะคะ แบบตัดขาดหรือแบบโอเค ตอบเป็นมารยาทเราก็ไม่ได้คุยต่อไม่ได้สานไม่ได้อะไรใดๆทั้งนั้น คุณ คุณมีเป้าหมายของคุณแล้วคุณอยากจะทำเป้าหมายนั้นให้มันสำเร็จ ให้มันมีความสุข happy ending ในเส้นทางของคุณ จะเรื่องงานเรื่องตำแหน่งการตำแหน่ง เอ่อ ความการเงินอะไรใดๆ เป้าหมายของคุณนะคะ Attraction safe for you to love playfulness โอเค การดึงดูดของคุณอะจริงๆแล้วมันก็ดึงดูดมาทั้งดีและไม่ดี ก็ตามแต่คุณรู้จักที่จะป้องกันตัวเองให้ปลอดภัย แต่ก็ไม่ได้คิดลบกับทุกคนที่เข้ามา มีเหตุและมีผลที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คุณก็ไม่ได้รู้สึกทุกข์หรือท้อแท้หรือใจหรืออะไรนะ คุณก็สามารถที่จะแฮปปี้มีความสุขได้ แต่คุณแค่ไม่เอาใจลงไปเล่นกับคนที่จะมาเล่นกับใจคุณ แค่นั้นเอง สามใบ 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 อืม คุณเหนื่อยแล้ว กับการที่จะต้องมานั่งท้อแท้หรือเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic ที่มันไม่ดี ฉันอยากที่จะเป็นคนที่ enjoy กับการใช้ชีวิต อยากที่จะสบายสบายมีความสุข หรือคนที่จะมองเห็นความรักที่มันเป็นแบบ ที่มันเป็นในเส้นทางเดียวกันกับคุณนะคะ อืม บางทีคุณก็ไม่ต้องต้องการ เอ่อ คำแนะนำหรืออะไรมากมาย คือคุณรู้ว่าอะไรที่มันดีกับคุณ หรืออะไรที่มันไม่ดีกับคุณนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ฝั่งคุณนะคะ โอเค อืม ขยายหน่อย สิบดาบ อืม ตึงนิดนึงสำหรับชาวธาตุดินความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คือมันเป็น feel แบบสามวันดีสี่วันไข้อะ เหมือนคุยดีกันได้แป๊บนึงแล้วอ่ะเขาก็นิ่งเขาก็หายเขาก็ดูเมินๆเขาก็ดูแบบปล่อยปละละเลยคุณ แล้วก็วันหนึ่งก็กลับมาคุยดีอะไรเงี้ย ซึ่งคุณก็ค่อนข้างที่จะงงกับสถานการณ์ในช่วงนี้ มามาหายหายของเขา จนได้มารู้ว่าในช่วงของปลายไตรมาส หลังวันที่ห้าไป คุณจะรู้สึกว่าอ้าว ในความสัมพันธ์นี้มันมีตัวเลือก มี ช้อยส์ หรือมีการคบซ้อนกันเกิดขึ้น ซึ่งคุณรู้สึกว่า อ้าว อ๋อ ที่เธอแบบมามาหายหายเธอนู่นนั่นนี่ มันเป็นเพราะแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย คุณรู้สึกรับไม่ได้มากๆ คุณไม่ชอบอะไรที่ ที่มันไม่ถูกต้อง แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่แทงข้างหลังอ่ะ คือคำโกหก หรือคำอะไรที่มันไม่จริงใจอ่ะ คุณอาจจะมีการปิดกั้น ปิดบัง อ่ะ ปิดกั้นแบบบล็อก หรือไม่ ไม่พยายามไม่ตอบ ไม่ ไม่สาน อืม ส่วนฝั่งของเขาล่ะคะเป็นยังไง สถานการณ์ความรักฝั่งเขา โดย general นะ เครียดเลย เก็บไม่อยู่จริงๆ ค่อนข้างที่จะเก็บไม่อยู่จริงๆ เขาอยากจะง้อคุณนะ ในช่วงของปลายไตรมาสที่คุณจะปิดกั้นบล็อกหรือมีการสื่อสารอะไรในเชิงที่ว่าคุณรู้อะไรแล้วคุณรู้สึกยังไง เขาอยากจะง้อคุณ แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะ เขาอาจจะอ้างเรื่องงานหรือใดๆก็แล้วแต่ เขาก็ดูเครียดนะ เขาก็ดูภาวะพะวง คือปัญหาเขาก็มีปัญหากับความสัมพันธ์ที่เขาที่เขามีอยู่ อาจจะมีอยู่แล้วหรือเป็นตัวเลือกที่เขามี ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารอยู่แล้ว แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยอีลุงตุงนางพอสมควร แต่เขากำลังจะเสียบางสิ่งบางอย่างไป เขาก็ไม่อยากที่จะเสียคุณไปเหมือนกัน มันจะดีลลิ่งกับชาวธาตุดินธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ ที่เป็นตัวเขานะ คุณน่ะดินอยู่แล้ว แต่เขาว่าดินหรือไฟนะคะ เมษสิงห์หรือธนูมังกรพฤษภหรือกันย์ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ขอสามใบค่ะ สถานการณ์ความรักคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ที่คอมมิตเมนต์ไม่ได้อะเพราะเขามีอะไรที่มันมั่นคงอยู่แล้ว เขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือเขาอาจจะมีอะไรของเขาอยู่แล้ว หรือเกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางการเงิน แล้วก็ทางสถานภาพของชีวิตเขาด้วยเหมือนกัน ขออีกสักใบสิ เด้งออกมาเอง อืม เขาอาจจะแสดงอาการของการแบบแคร์คุณ การจะง้อคุณหรือการจะขอโอกาสจากคุณ แต่อยู่ที่คุณจะใจอ่อนไหม การติดสินบนในที่นี้หมายถึงอาจจะไม่ใช่แบบโอ้ยให้เงินเธอแล้วเธออยู่ต่ออย่างไม่ใช่นะ หมายถึงการแบบ อาจจะมีการพูดว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปที่นู่นที่นี่กันนะเออเดี๋ยวเราคืนที่กันนะเดี๋ยวเราจะทำนู่นนั่นนี่ให้เธอนะ อะไรประมาณเนี้ย อืม ให้ให้คุณได้กลับมาหรือให้คุณไม่ไปจากเขา ทีนี้ขอดูความจริงใจเขาหน่อยค่ะ เขาจริงใจกับคุณไหม เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง อินไหมยังไง เขาปิดบังอ่ะ เขาปิดบังบางอย่างอยู่บอกก่อนนะคะ ว่าไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณกับเขานะ หรือแม้แต่คนที่เข้ามาส่องคนคุยก็ตามนะคะ ก็ดูไปตามแบบข้างบนข้างล่างสลับกันแล้วก็ดูกันเอานะคะ ถามว่าจริงใจไหม เขาก็มีเรื่องราวที่ปิดบัง แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็คิดหลายๆอย่างเกี่ยวกับคุณนะ เขาก็มองว่าคุณก็น่าจะมีการสอดส่องเกี่ยวกับเขา อืม มีอะไรเขาก็อยากที่จะพูดกับคุณตรงๆ แต่บางอย่างมันพูดไม่ได้ เขาก็อยากที่จะมีคุณ แต่ก็ไม่สามารถที่จะมีได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน ขอดูความรู้สึกเขาสิ เขาอยากคุยกับคุณไปเรื่อยๆ เขาอยากรู้จักคุณไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเขารู้ว่าปลายทางมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่เขาก็ไม่อยากที่จะเสียคุณไป ค่อนข้างชัดนะว่าเป็นยังไงนะคะ อาจจะไม่สามารถที่จะพูดได้แบบตรงๆ ตรงไปตรงมา เพราะบางคนอาจจะความรู้สึกเซนซิทีฟใดๆ อีกอย่างหนึ่งเลยมันเป็นคลิปโดยรวมนะคะ มันไม่ใช่คลิปบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นก็พยายามที่จะซ้อมให้ได้มากที่สุดนะคะ ส่วนฝั่งของคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา อืม พอได้หักหลังกันแล้วหรือว่าเฮ้ยมันมันเชื่อใจได้ยากอะคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะเชื่อใจเขาได้อีกอะแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณรับไม่ได้มากๆ คือการแทงข้างหลังไม่ว่าจะเป็นคำโกหกหรือการคบซ้อนคุณรับไม่ได้ คุณไม่อยากอยู่ต่อในจุดนี้ คุณอยากจะเดินออกมา มันคือความชัดเจนของตัวของคุณเอง คุณมีจุดยืนของคุณที่ค่อนข้างชัดเจน และคุณคิดว่าเขาควรจะรู้จุดยืนตรงนี้ของคุณเช่นเดียวกัน บทสรุปคำแนะนำค่ะ สิ่งที่ปิดบังอาจจะได้มีการถูกเปิดเผยขึ้นมา แล้วก็จะมีการง้อกันเกิดขึ้น แต่พอดีว่าจุดยืนของคุณก็แข็งแกร่งซะด้วยสิ ก็ดูกันซิว่าเขาจะง้อคุณสำเร็จหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะ คุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่นะคะ แต่จากไพ่คือเขาจะง้อเรานะ จะขอโอกาสจากคุณ Infinity แต่ถ้าคุณยอมมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไป เพราะว่าเป้าหมายปลายทางเมื่อกี้คือ The Moon ก็คือเขาชอบคุณเขาอยากมีคุณ แต่เขาไม่สามารถที่จะ commitment กับคุณได้ มันจะเป็นอย่างนี้ไปในระยะยาว Tomorrow is another day ก็คือ อย่างที่บอกจากจุดยืนของคุณอะวันนี้เสียใจแต่พรุ่งนี้มันก็คือวันใหม่ ถ้าเราเด็ดขาดเราเดินหน้าต่ออาจจะเป็นวันใหม่ที่ดีกว่านี้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ทิ้งหลายๆอย่างที่มันไม่ดีเอาไว้ข้างหลัง แล้วคุณก็เดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆที่มันสดใสและดีงาม อืม อันเนี้ยเป็นไพ่ที่แรงก็คือว่าก่อนที่เขาจะพูดอะไรอะเขาไม่ค่อยจะคิด คือพูดให้ได้พูดไปก่อน แต่ทำได้ไม่ได้หรือคิดได้ไม่ได้ก็ทีหลังก็อีกเรื่องนึงอะไรเงี้ย แล้วคุณรู้สึกคุณไม่ชอบ คุณไม่โอเค คุณต้องการคนที่ชัดเจนและจริงใจกับคุณนะคะ Deception นี่ไง คนที่คิดว่าใช่ คนที่คิดว่าเป็นรักแท้ อาจจะมีบางอย่างที่ปิด ปิดหน้ากากอยู่ อันนี้ไม่ได้พยายามเปิดแล้วเป็นเป็นการยุยงอะไรใครนะคะ มันเป็นคลิปโดยรวมนะ คุณก็เลือกที่จะฟังเอา เลือกที่จะรับไปในสิ่งที่มันดี ในสิ่งที่เป็น energy ที่บวกก็พอนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณค่ะ เด็กเหรียญ คิงเหรียญ ห้าไม้เท้า ได้ มีประเด็นให้ได้หงุดหงิดจริงๆ มีประเด็นให้ได้หงุดหงิดกันสักนิดสักหน่อย ทั้งตัวบุคคล แล้วก็ตัวตัวบุคคลคนรักนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์และแม้แต่คนที่เกี่ยวข้อง คือมันอาจจะมีเกี่ยวกับคนเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามนะอันนี้หมายถึงแบบคนรอบข้างนะคะ ต่างๆ คนรอบข้างใดๆ คุณรู้สึกว่าช่วงนี้อารมณ์คุณจะหงุดหงิดง่ายสักนิด คือคุณจะเป็นคนที่ละเอียดในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่ามีมีบางอย่างที่คุณพยายามที่จะใส่ใจ แต่เขาไม่ใส่ใจอะไรเงี้ย คุณใส่ใจเรื่องนี้อยู่ ทำไมเธอไม่ใส่ใจเรื่องนี้ มันทำให้เกิดปัญหานะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แล้วมันทำให้คุณหงุดหงิด แต่มันจะดีขึ้นนะ หลังจากวันที่เจ็ดขึ้นไป ก็จะเริ่มโอเคขึ้น เริ่มใจเย็นขึ้น เริ่มที่จะแบบ สบายๆมากขึ้นอ่ะ อืม มันเป็นปีใหม่ที่คุณรู้สึกว่าคุณมีสตริกบางอย่าง คุณมีกฎเกณฑ์บางอย่าง คุณมีรูปแบบแบบแผนอะไรบางอย่างของคุณที่จะทำให้มันเกิดขึ้น แต่มันก็ดันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เขาไม่แคร์ เขาไม่สนใจเลย ทำไมเขาแบบพลาดตรงนั้นตรงนี้ มันทำให้เราหงุดหงิด มันทำให้ปีใหม่ของเรา มันมันควรจะเป็นอย่างนี้สิ อาจจะมีความ perfectionist ในตัวคุณเองในส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ฝั่งนี้ โอเค ฝั่งคนรักล่ะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไร แปดถ้วย คิงดาบ เราจะไม่ยอมอ่ะ หัวแข็งไม่ยอมอย่างเดียวเลยแบบอะไรอะ ประมาณว่า เธอก็ทำไปสิ เธอก็นู่นนั่นนี่ไปสิ ฉันจะไม่ทำ ฉันจะเป็นอย่างนี้ในรูปแบบของฉันจะทำใหม่ เขาก็ดูแข็งเหมือนกัน อืม เขาก็มีจุดยืนของเขาประมาณว่า แล้วทำไมฉันต้องยอมทำแบบนี้ให้เธอ ทำไมฉันต้องยอมอย่างนั้นอย่างนี้ให้กับเธอ ในเมื่อเธอก็ไม่ฟังฉัน แล้วทำไมฉันต้องฟังเธอ อะไรประมาณเนี้ย คือมันจะมีความไม่ยอมกันในประเด็นตรงนี้ ถ้ามีโอกาสที่เขาจะปึ้ง เกิดขึ้นแล้วกลายเป็นฝั่งคุณที่จะยอมแทน ในปลาย ในปลายไตรมาสก็คือประมาณหลังวันที่เจ็ด อืม จะเป็น เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะดุเด็ดเผ็ดมันสักนิดหนึ่งสำหรับชาว ธาตุดินคนมีคู่นะคะ ขอสามใบให้กับสถานการณ์คนมีคู่เพิ่มเติมสิ คุณต้องใจเย็นกว่านี้นะคะ ใจเย็นสักหน่อย แล้วก็ลองหาอะไรที่มันเป็นแบบว่า นั่งสมาธิอย่างเงี้ย การเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันอาจจะแบบไปทำบุญกัน หรือการที่จะแบบนั่งสมาธินะคะ การทำสมาธิจักระอะไรใดของคุณต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการเริ่มปีที่ดี ใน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 เพิ่มไปอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งในแผนของคุณก็ได้นะคะ เพราะท้ายที่สุดแล้วจะเป็นฝั่งคุณที่ต้องยอมนะ เพราะมันเกิดปัญหาขึ้นเขาก็ไม่ยอม เขาก็รู้สึกหงุดหงิดกับสิ่งนั้น ฉะนั้นแล้วสภาพจิตใจที่นิ่งพอหรือยังเนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน เราอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการ แต่เราร้อนอยู่ ร้อนก่อน สุดท้ายเราก็ต้องเย็นเพื่อง้อเพราะเขาเองก็ไม่ยอมอะไรเงี้ย ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง ก็วีนฉ่ำ หงุดหงิดฉ่ำ อย่าไปกระตุกหนวดอะไร เขารู้สึกว่าช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบ คุณจะมีความเยอะบางอย่างกับเขา เขาจะใช้เวลากับเพื่อนต่างๆ เขาก็อยากที่จะ enjoy กับช่วงเวลาดีๆตรงนี้ แต่คุณเขารู้สึกว่าคุณมีการขัดแข้งขัดขาเขา คุณไม่เข้าใจเขา คุณ คุณแบบ บล็อก ไม่ใช่บล็อกไลน์บล็อกอะไรนะ หมายถึงบล็อก เส้นทาง บล็อกความคิดเขาหรือขัดขวางตัวเขาอะค่ะ ที่เขาอยากจะทำอะไรที่มันแบบ มันไม่ได้แย่ มันไม่ได้สิ่งที่ไม่ดี แต่ แต่คุณไม่เข้าใจอะ เออ อาจจะมีการทะเลาะอะไรเงี้ย เขาไม่ ไม่ชอบ อืม นะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ แปดถ้วย คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆเอง ทำไมถึงไม่เข้าใจคุณ คือต่างคนต่างรู้สึกว่ามันไม่มีความเข้าใจกันอะ เธอก็ไม่เก็ตฉัน ฉันก็ไม่เก็ตเธอ ทำไมเธอไม่อ่อนให้ฉันล่ะ ทำไมเธอไม่ง้อฉันบ้างสักนิดสักหน่อยเนี่ย มันแค่นี้เองอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นเราก็ต้องยอมเขา เพราะเรารู้สึกว่า เออ เขาค่อนข้างที่จะวางมาดจริงๆ เขาแข็งจริงๆ เหมือนเขาเอาจริงเอาจัง เขาซีเรียสเรื่องนี้จริงๆ ก็กลับกลายเป็นว่าตัวเราจะต้องยอม อืม เกมพลิกนะ เกมพลิกแบบพลิกโผล่ พลิกโผล่ โอเค บทสรุปคำแนะนำ คนมีคู่ธาตุดิน สามถ้วย disappointment เอ่อ อย่างที่บอกเลยเกี่ยวข้องกับบุคคลรอบข้าง อาจจะเป็นเพื่อนๆของเขา ถ้าไพ่ไม่สลับคือเขาอาจจะอยากไปใช้เวลากับเพื่อนๆเขา แต่คุณอาจจะไม่โอเคว่าเขาอะไม่สนใจในแพลนของคุณ อืม มันจะทำให้มีประเด็นในความสัมพันธ์ขึ้น action oriented คืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการ take action อารมณ์ การ take action ถ้าคุณจัดการไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นหรือประเด็นเกี่ยวกับแผนต่างๆ แล้วก็ตัวตัวของเขาคุณอาจจะรับฟังเขาให้มากขึ้น มันก็จะดีนะคะ แล้วบวกกับว่าไพ่สองถ้วยมีการ fulfill หรือความเข้าอกเข้าใจกันมันก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง <laughs> พูดไม่ได้ คำสุดท้ายพูดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นคำหยาบ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยว YouTube นะคะ sensitive เอานะคะ คือประมาณว่า ในที่นี้มันมันเหมือนกับว่าคำเปรียบเปยอะค่ะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ โดย โดยพื้นฐาน โดยพื้นฐาน คุณก็โชคดีแล้วเขาก็โชคดีในความสัมพันธ์ แต่มันก็มีเรื่องที่มันบูลชิตหมายถึง เรื่องที่มันแบบ บ้าๆบอๆ เรื่องที่มันไม่โอเคเกิดขึ้นมาบ้าง อืม แต่เราจะทำยังไงให้ให้มันเกิดขึ้นจากเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้น มัน มันเกิดมาจากเราค่อนข้างที่จะ strict ในเรื่องของความ perfection perfectionist ในแผนการหรือในสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็น โดยที่เราจะไม่ได้มองว่าอีกคนหนึ่งต้องการอะไร อืม นะคะ ในใจของเขาอะถึงแม้ว่าเขาจะดูดุดันหรืออะไรอะแต่ในใจของเขาเขาไม่ได้เป็นคนที่ดูรุนแรงอะไรขนาดนั้นอะอืม แต่มันเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเธอควรที่จะเข้าใจฉันบ้างควรที่จะแบบ free yourself คือคนที่ perfectionist เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันจะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่ free yourself เข้ามาหมายถึงคุณอาจจะต้องเป็นการแบบเฮ้ยบางอย่าง ไม่ต้องเป๊ะไปซะทุกอย่างก็ได้ ออกมาจากกรอบเพื่อที่จะได้วิ่งเล่น เพื่อที่จะได้แบบมีความสุขที่ปลดปล่อยมากกว่าที่จะอยู่ในในกรงที่เรามองว่ามันดีแล้วก็ได้อะค่ะ อืมนะคะ โอเค คลิปของชาวธาตุดินนะคะ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ